สวัสดีค่ะ พบกับช่อง 99 BKK นะคะอยู่ที่เกม Win Win Won นะ ชนะชนะชนะค่าย PG Slot เนาะอ่ะ ฝากเข้ามา 1,000 นะคะเดี๋ยวเราปรับ bet ไปที่100นะ ไป เป็นสล็อตที่สัญลักษณ์เดียวกันเรียงกันตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัวฟีเจอร์พิเศษตัวคูณเทอร์โบหน่อย เรียบร้อยนี่มา1,100ได้คืนมาวันนี้ฝากเข้ามา 1,000 บาทนะคะ มากับทุนไม่เยอะนะ กำลังพอดี ตอนนี้เท่าทุนอีกแล้ว เทอร์โบหน่อย หมามันจะช่วยช่องสุดท้ายเนี่ย1,100นี่มาอีก1,000นะอุ้ยได้2,000เพราะว่ามันเป็นคูณ2 3,100กำไร2,000แล้ว ปรับเป็น105นะคะ เพิ่ม step level ไปวิขาดอีกตัวเดียว ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย3,000นี่คูณ2โอเค พอสิจ้ารออะไร มากับทุน1,000เดียวนี่คะบวกมา 5,850 เลยนะคะ โอ้จ่ายไม่งกด้วยไม่เกลือด้วยนะคะจ่ายง่ายจ่ายจริงจริงๆเลยนะเกมนี้กับเกม Win Win Won เนาะอ่ะ5,800ที่บวกมาครึ่งหมื่นเลยทีเดียวนะกำไร 4,850 เลยนะคะถ้าสนใจอยากเล่นไลน์โชว์อยู่ที่หน้าจอหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปเลยมีรายละเอียดบอก ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะสวัสดีค่ะ